ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ติดถนนเพชรเกษมนะครับอยู่ฝั่งขาเข้านะครับถ้าเกิดนับซอยก็ซอยหนึ่งร้อยสามสิบนะมุ่งหน้าจากสามพรานไปบางแคก่อนถึงพุทธมณฑลสายห้าอยู่ฝั่งขาเข้า
ผมให้ สามพัน บาท หนึ่งปี
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามพัน
สิบเดือน
ราคาขายหกหนึ่งเก้าแค่นี้ลูกค้าต้องซื้อแล้วให้ สามพัน บาทสิบเดือนเอาไปให้ครับเหมือนเดิมครับคือสำหรับลูกค้าเครดิตดีออกรถบาทเดียวขับฟรีหกสิบวันถ้าเกิดจองในไลฟ์สดนี้ลูกค้าเลือกเลยจะเอาส่วนลดเพิ่ม สองหมื่น หรือจะเอาแม็กหนึ่งชุดพร้อมจัดส่ง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับคันนี้ผ่อนต่อเดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาทพี่ไปผ่อนนู่นเลยสงกรานต์ปีหน้าเมษายนปีหน้าผมขายสามสามเก้าโอนเข้าเลขเลยอยู่บนหัวผมนี้ลดให้ทันที ห้าหมื่น บาทผมจะทำให้อลังการที่สุดที่ทำมานะครับผมช่วยครั้งงวด สามพัน บาทสิบสองเดือนโอ้โหหนึ่งปีเต็มอ่ะ สามพัน บาทหนึ่งปีเต็มหกเดือน ขยายเป็นเก้าเดือนไป สามพัน บาทหกเดือนขยายเป็นเก้าเดือนโอ้โหโปรโมชั่นผมไม่ซ้ำแม้แต่คันเดียวนะครับผมไม่ได้มีเตรียมอะไรกับลูกน้องเลยนะจอดปากกามาจอดลูก